สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนะยุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้เลยนะครับโปเชตติโน่เนี่ยเบื่อแล้วนะที่จะต้องมานั่งตอบคำถามเรื่องของเอ็มบัปเป้และก็อนาคตของตัวเองนะครับ มาริซิโอ โปเชตติโน่ครับเทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเบื่อหน่ายครับที่ต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวทั้งเรื่องของเอ็มบัปเป้แล้วก็เรื่องอนาคตของตัวเขาเองนะครับ สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองเดือนแล้วนะครับในสัญญากับสโมสรท่ามกลางความไม่แน่นอนของอนาคตกับทีมที่มีเรอัลมาดริดเนี่ยพยายามอย่างหนักครับที่จะดึงตัวเนี่ยไปร่วมทีมแม้ว่าช่วงหลังนะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับกับการต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเช ทางนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินาครับที่อนาคตการคุมทีมก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับโดนถามเรื่องแข้งตัวเก่งอยู่เสมอเช่นเดียวกับเรื่องอนาคตการคุมทีมของเขาต่อในซีซั่นหน้าครับ ซึ่งทางโปเชตติโน่เองก็เบื่อหน่ายครับที่ต้องมาตอบคำถามอยู่ทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวนะครับเขาพูดแบบประมาณว่า ผมเหนื่อยจริงๆนะเพราะมันยากที่จะอธิบายครับแต่ผมก็พยายามจะทำผมตอบแค่คำถามที่ผมถูกถามว่าวันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับผมเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วคิลิยันเอ็มบัปเป้ก็เหมือนกันนะครับผมตอบแบบนั้นโปเชตติโน่กล่าวผ่าน Amazon Prime Video นะครับ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับทำไมคำพูดนี้เนี่ยถึงถูกเอาออกจากบริบทนะครับผมเหนื่อยมากจริงๆแต่ผมแข็งแกร่งและผมไม่สนเรื่องข่าวลือผมโฟกัสกับฟุตบอลกับนักเตะของผมเราเดินหน้าทำงานกันอย่างหนักอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ นั่นคือปัญหาเรามาที่นี่เพื่อทำงานให้กับสโมสรพยายามอย่างเต็มที่และขาดความเคารพอยู่ตลอดเวลาเราจะทำงานของเราต่อไปเราแฮปปี้ที่ทีมเนี่ยไม่ยอมแพ้ยังมีความเป็นมืออาชีพความต้องการลงเล่นพรุ่งนี้มันก็คือพรุ่งนี้ครับแต่วันนี้เนี่ยผมมีส่วนร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เปแอสเช นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของโปเชตติโน่นะครับที่บอกว่าเขาเบื่อแล้วที่ต้องมาคอยตอบคำถามเรื่องอนาคตของเอ็มบัปเป้แล้วก็เรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะอยู่เปแอสเชต่อหรือเปล่านะครับ แต่มีข่าวลือออกมาว่าอาจจะโดนปลดก็ได้หรือว่าอาจจะอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้อาจจะย้ายก็ได้อาจจะอยู่ก็ได้ครับเขาเขารู้สึกว่าเริ่มเบื่อหน่ายนะครับสำหรับมาริซิโอ โปเชตติโน่ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมทีครับกับการให้สัมภาษณ์ของโปเชตติโน่นะฮะขอบคุณครับ